สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับก็มาเจอกันอีกแล้วครับ กับรายการบาทไม่ถึง
สลึงบาร์เทนเดอร์
นะฮะ Coctail ง่ายๆที่ทำได้กินทุกวัน
ครับอยู่ที่บ้านก็ทำได้ครับ
นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเรามานั่งกัน อี พี หลังกระบะนะครับชิวๆก็คือคุยกัน
ครับ เอ่อมีมีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยมานั่งหลังกระบะเนี่ย
อ่า ไม่มีครับรายการนี้เราทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อย่าเข้าใจผิดไม่ได้มีการตั้งใจที่จะพูดถึงเรื่องอะไรทั้งนั้นครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
พอดีข้างในนะครับเก้าอี้ทุกตัวทาสีอยู่หมดเลยนะครับ เราก็เลยต้องมานั่งหลังกระบะแป๊บนึงนะครับ
อ๋อ
ก็ไม่ได้มีเจตนาอะไร
ครับ
คาดเข็มขัดมาไหม
อืมอืมได้ขัดมาครับ
คาดเข็มขัดมานะครับ ก็ถามเฉยๆเผื่อกางเกงหลวมนะครับ
อ๋อ
ไม่ได้มีเสียดสีอีกแล้วนะครับ คุณผู้ชมฮะสำหรับ Coctail เราไม่ต้องชงกันแล้วครับ bucket ครับ ของนี้เรียกเรียกว่าอะไรครับ เราอธิบายกันทีละนิดดีกว่าว่าเราใส่อะไรลงไปบ้างนะครับเผื่อจะทำทานที่บ้านได้พี่จุ้ยลองอธิบายหน่อยฮะ
ครับ เมื่อกี้ผมใส่อะไรบ้าง
เดี๋ยว
เงี้ยเออไม่ฮา
นี่แหละครับคือความคลาสสิกของ bucket ครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใส่เหี้ยอะไรลงไปบ้างครับผม กินไปเลยฮะ ก็ นั่งกระบะไม่ได้นะครับ แล้วก็เอากระแป๋งมาแทน นั่งกันรั่วๆอยู่หลังรถนี่แหละฮะ
อันนี้ดื่มบนรถนี่ผิดหรือเปล่าครับ
ดื่มบนรถอาจจะผิด ถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้องไปดื่มนอกรถ
อ๋ออย่างนี้ไม่โดนนะ
เอ้าดื่มนอกรถไงพี่
โอเค
พี่ต้องอยู่ให้เป็นนะ
อย่างเงี้ยเหรอ
เวลาไปไหนต้องอ่ะอย่างนี้ถือว่าได้ แต่ว่าถ้าผ่านแถวสะพานอย่ายื่นหัวนะ เดี๋ยวตกรถตายห่ามันจะไม่ดี นะครับ นี่ถามจริงเปิดไมค์ยังอ่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เปิดแล้วด้วยเฮีย
นะครับ ดื่มเนี่ยถูกอันเนี้ยดื่มนอกรถถือว่าเป็นที่ถูกต้องไว้พี่
เออ
ความสนุกหลังกระบะอาจจะขาดไปช่วง songkran นะครับ มาที่ Flow house bangkok ได้
ครับ
ได้ได้ชิล
แน่นอนความสนุกมีเท่าเดิม ชิลครับผม อ่ะกินเรานอกรถ
นี่นอกรถ
นอกรถอ่ะอย่างนี้ถูกกฎหมายนะครับ
กินยังไงโดนอ่ะกินยังไงโดน
ถ้ากินในรถปุ๊บยื่นเข้ามาปุ๊บอย่างนี้โดนแล้วครับผม
ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่
โดนโดนแน่นอนไม่ได้ไม่
โดนอย่างนี้
ควรทำไม่ควรทำ
ถูกต้องไม่ถูกต้องครับ
โดน เออโอ้โหขมโอ้
นะฮะ นี่แหละพี่ bucket มันไม่รู้ว่าใส่อะไรมันเลยอร่อยไง
เย็บเป็ด
เฮ้ยนี่มันมีเสาวรสเว้ย เสาวรสสดหนักครับผมตักเหล้าเข้าไปนิดนึง
อืม
เนี่ย
ต้องใช้ลิ้นหน่อยมากินสับปะรดอ่ะ
ห่อลิ้นด้วย
โอ้ถ้าเปรี้ยวขนาดนี้นะ
ไปล้างเถอะ
ไปล้างเถอะพูดจริง เอาเสาวรสไปล้าง บอกตรงๆนี่ถ้ามีผลิตภัณฑ์ล้างคือจุดซ่อนเร้นนี่กูขายด้วยเลยนะเนี่ย
อุ้ยโคตรเซียนเลยอะ
อันนี้คือหวาน
เปรี้ยวเฮีย จบไม่ลงแล้ว นะครับ
เดี๋ยวค่อยไปยำยำเอา
เรามาเดินชมใน Flowhouse กันหน่อยไหม
ได้
เล่นๆหน่อยไหมว่าเออเราจะเอา Coctail ตัวนี้ไปให้ใครกินได้
เอา เอา bucket ไปให้เอาชิมดีกว่านะ
เราเราเลียสับปะรดไว้ และเอาไปให้คนข้างในชิม ว่าสับปะรดของเรารสชาติเป็นยังไงนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะ การ mix Coctail นะครับ เราต้องเอาน้ำเหล้านะครับ ใส่ลงไปในสับปะรดนะครับ ที่เราจัดการเชื่อมมาเรียบร้อยนะฮะแล้วเราก็ไปปักให้ทุกท่านได้ดื่มกันข้างในนะครับตามมาครับผมตามมา ทำงาน Coctail อะพี่ ต้องกินตรงนี้
Coctail อะไรอ่ะ
สับปะรดพี่สับปะรด
หรอ
เขาบอกแปลกๆรสชาติแปลกๆรสชาติแปลก
ไหนขอชิมเยอะๆหน่อยสิขอชิมเยอะๆหน่อย แกล้งอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แก้ต้องกินเนื้อสับปะรดด้วยพี่ ต้องกินเนื้อเอาเนื้อกิน
มันต้องมีอะไรอะไรเป็น
ไม่มีไม่มี
มันต้องมีอะไรอะไรเป็น
ไม่มีไม่มี
ช็อตสับปะรดเหรอกินยังไงอ่ะ
ใช่มันต้องกินคู่กัน
เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวเหรอพี่
แต่ก็สดชื่นดีนะไม่มีอะไรเนี่ย
เอาสดชื่น สดชื่นนะสดชื่น
แกล้งป่ะ
ไม่มีการแกล้งใดๆกันทั้งสิ้นครับผม
เนี่ยโดนน้องแกล้ง เนี่ยทำงานอยู่ดีก็โดนน้องแกล้ง
โอเคครับ
อ่ะกินต่อเลยกินต่อ
ได้ดิโธ่จะกลัวอะไรอ่ะ
เอ้ย
ๆเออ
เลิศอ่ะ
แฟร์ๆอยู่แล้วนะ
อันไหนลองชิมทีนี้เอออร่อยดีอร่อยดี
เอาหน่อยนะ
ด้วยเหรอ
เราต้องยืนกินสามคนด้วยกันสิคะ
เออ
อะไรอ่ะ เราต้องยืนกินสามคนด้วยกันค่ะสุมหัวสุมหัว
เอาครับ พี่จุ้ย
one two
อร่อยอร่อย
วันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่รอบหน้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มันคืออะไรอะคะ